Nutpinto channel
สวัสดีครับพบกับผมนัทปิ่นโตในเกม ROV ครับ วันนี้เราจะมาลองฮีโร่ตัวใหม่ ซึ่งก็คือนักมวยที่ชื่อว่า Raz นั่นเองฮะ ผมยังไม่ได้ซื้อ แต่ผมจะซื้อเดี๋ยวนี้ มีตังค์มันต้องเปย์ครับ ถ้าอยากจะ play เราก็ต้องเติมฮะ เอาละครับ ถ้างั้นเดี๋ยวผมเข้าร้านค้า กดกันมาตรงนี้เลย หกร้อยเจ็ดสิบห้า คูปอง จริงๆนะ ไอชุดเนี้ย มันก็
It's my time to shine.
ไม่ได้ดูดีป่ะวะ จริงๆเอาชุดเดียวก็พอ ป่ะ
This is gonna be the fight of the century.
เดี๋ยวมาทั้งแพ็ค
I'll let my fist do the talking.
ระดับนัดปิ่นโตกดแม่งทั้งแพ็คไปเลยครับ อย่าไปกลัวดิวะ มา ซื้อครับ ยืนยันครับ เฮ้ย สายเปย์ต้องมา Touch ไอ ดี เปิดเข้าไป เรียบร้อยนะครับ เต็มเต็มกดแบบปากสั่นๆมาแล้ว
This is gonna be the fight of the century.
ว่ะ กูต้องกดอวดเพื่อนไหม ไม่ต้องหรอกเนาะ โอเคครับพร้อมนะครับ
I'll let my fist do the talking.
เดี๋ยวเราจะไปลงสนามกันให้ดู ด้วยการใช้ตัวละครฮีโร่ตัวนี้ฮะ ซึ่งผมเพิ่งไปเคยเล่นเป็นครั้งแรกเลย ขออนุญาต set item ก่อน เห็นบอกว่าเป็น mage ใช่ไหม เป็น mage สาย assassin นะครับ เพราะฉะนั้นของ mage เนี่ย เดี๋ยวดูก่อนว่ามีมีใครจัดเซตหรือยัง เบื้องต้นผมจัดตามเขาก่อนแล้วกันนะครับ นี่ใช้แบบตามเขาเลย Frosty Revenge ทำให้ศัตรูเคลื่อนที่ช้าลงด้วยถ้าโดนเราหวดนะครับ rune mage นี่ผมก็มีอยู่แล้ว เพราะว่า ใกล้จะเต็มแล้วครับ rune ผมประมาณ แปดสิบเจ็ด ขาด rune เดียวก็จะ เก้าสิบ แล้ว เพราะฉะนั้นจะเล่น cooldown เอ่อเคลื่อนที่เร็ว ฟื้นฟูเลือด แล้วก็มีพลังชีวิตนะครับ ส่วนด้านซ้ายสุดจะเป็นพลังเวทกระจอกก่อเวท เพราะฉะนั้นเดี๋ยวใช้ rune นี้ในการประกบกับฮีโร่ตัวนี้เลยนะครับ เอาล่ะ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปทดสอบในโหมด battle ธรรมดากันดูครับว่าวันนี้จะเล่นแล้วเป็นยังไงบ้าง ดูเหมือนจะไม่มีใครมากับกูเลยงั้นกูลุยเลยแล้วกันครับ มาครับ ดูซิจะได้ใช้นักมวยกับเขาไหม ขอละกัน
This is gonna be the fight of the century.
นี่ครับ จัดให้ก่อนเลยครับ แล้วเปลี่ยน rune ให้เป็น mage cooldown ครับ อันนี้เป็นเซตที่ผมตั้งไว้ เน้น cooldown โจมตีเร็ว โอ้โห ถึงกับเด้งมาว่าอนุมัติ หกร้อยหกสิบเก้า บาท ขอบใจมาก ครั้งแรกของ Raz ดูซิว่าจะรอดหรือเปล่านะครับ ผมเลือกเอ่อ skill ในการหลบหนีแบบฉับพลันมาเผื่อว่าผมจะตายนะครับ ผมก็จะใช้ตัวนี้หนีมา ตอนนี้ทีมเรานะครับ มีมังกรนะครับ มีไวโอเลต มีลิง อีกตัวนึงไม่เลือกเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าเขาจะเล่นอะไร แต่ว่า โดยรวมก็ครบหมดแล้วนะครับ แทงหรือเปล่า อ้าวแวนครับ กลายเป็นว่าเรามี carry สองตัว ส่วนฝั่งนู้นนะครับ มีโลกิเอาไว้ล็อกขา มียอนเอาไว้ยิง มีด้วงไว้ assassin นะครับ มีโทโร่ซึ่งเป็นวัวถึก แล้วก็มีอีเตี่ยว ซึ่งน่ารำคาญมากเลย แต่ว่าทั้งหมดนั้นดูเหมือนว่าจะมีความชำนาญต่ำนะครับ เพราะว่าเป็นสีทองแดง แต่เราอย่าไปดูถูกเขา เรามาดูดีกว่าว่าเหตุการณ์วันนี้จะเป็นยังไงนะครับ การใช้ครั้งแรกของผม ฝั่งผมนี่โกสามคนแพลตินัมสองคนนะครับ ฝั่งนู้นก็น่าจะสูสีกัน กับผมที่เล่น mage อยู่แล้วก็น่าจะปรับตัวได้ไม่ยาก แต่ว่าเห็นบอกว่าเวลาต่อยเนี่ยครบสามครั้งมันจะมี footwork นะครับ อาจจะต้อง control ดีๆนิดนึง ไม่งั้นมันจะพุ่งเข้าไปหาฝั่งเขาแล้วก็โดนเขาย่ำตีน พร้อมนะครับ ออกวิ่งเร็วกว่าเลยครับ
Just bob and weave.
skill แรกนี่คืออะไร กระโดดต่อยเสยขึ้นยังครับ ผมเอายิงไกลก่อน อันนี้เป็นยิงลูกไฟนะครับ โอเค mage อย่างเราก็ต้องไปเลนกลางอยู่แล้วป่ะหัว เป็น mage เปรี้ยวด้วยครับ ไม่ใช่กลางธรรมดาครับ กลาง assassin
Welcome to the ring.
mage assassin ครับ กูเข้าป่าก่อนเลยซุ่ม ดักต่อยกันเลยครับ บัก นี่ฮะ <laughs> ฮิตเข้าไปก่อนหนึ่งฮิต กู กูเห็น กูเห็นน้ำแข็งวิ่งไปแวบๆเมื่อกี้นี้ หนีไปเลยครับ ยังไงฮะ กูไม่สน ต่อย กูไม่โดน ไม่ถึง ไม่ถึง ได้แค่ ระยะนี้
It's all about footwork.
ฮันน่าฮันน่า คือทุกครั้งที่ใช้ skill โดนเนี่ย อันเนี้ยเนี่ยจังหวะแบบนี้แหละครับ ที่มันจะ อ๋อ โอเค skill โดนปุ๊บจะวิ่งเร็วครับ เพราะฉะนั้นก็ การ control ครั้งต่อไปหลังจากปล่อย skill ต้องเคลื่อนที่ไปในทางที่ได้เปรียบครับ พอจะเข้าใจอยู่บ้างวืชอะไรอย่างเงี้ย footwork footwork แล้วก็ไม่ได้มี mana เป็นพิเศษนะครับ มันเป็นหลอดสีขาวนะครับ เป็นหลอด energy นะฮะ ซึ่งใช้แล้วจะลด แต่ถ้ายิงโดนก็จะเพิ่ม อะไรประมาณนี้ อืม skill หนึ่งแม่ง ยิงนะ เข้ามายิงนะ อ่า ไป gank ล่างกันดีกว่าครับ ดูเหมือนจะมีคนหลุดเข้ามาครับ งาน gank ต้องมาครับ
Step up your game.
นี่ไงล่ะมึง ตายครับเตี่ยวโอ้โหยมาจากไหนไม่รู้แต่ว่า กูดอยไปแล้วหนึ่งตัวครับ โอ้โหอีเตี่ยวงงเลยมึง ยืนอยู่ดีๆตายครับ เดี๋ยวรีบไปก่อน กลับบ้านก่อน เดี๋ยวโดนเพื่อนด่า อือหือมาอย่างนี้ครับ โชว์ assassin แล้ว ขอมังกรหน่อยได้ไหมฮะ
Just bob and weave.
ไม่มีใครเอามังกรเลยเหรอ สงสัย อ่าเข้าใจครับ ไม่ได้เล่นแรงก็เลย ยังไม่มีใครจริงจังกับมังกรมากนะครับ เดี๋ยวผมไปช่วยเพื่อนกันดีกว่า แทมแทมตึกตึกตึกแทมแทม
Welcome to the ring. Yeah!
อืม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 ยับไฟเข้าไปก่อนครับ รอรอ มังกรยังไม่มีอะไร มังกรยังไม่มีอะไร อันติมาแล้วครับ อันติได้ข่าวว่าเป็นท่าแบบพุ่งเข้าไปต่อยนะ
Knock 'em down.
เดี๋ยวเราไปหาเตี่ยวดีกว่า อ่า งงสิ งง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงเดี๋ยวมึงเดี๋ยวมึง อีเตียวเดี๋ยวก่อน เตียวมันต้องเจอเราอ่ะ เข้าป่าแล้วครับ รอแล้วครับ รอครับอันติครับโอ้โหไปอีกหนึ่งครับเตียวยังไงครับเตียวจะหนีเหรอครับ เตียวก็ตายครับ เอ้าโดนป้อมยิงไอ้สัสโดนล็อกโลกิเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน อือหือแต่กดหน่อๆไปแล้วนะครับเมื่อกี้ โอเคครับแทงมาช่วยแทงตายไปแล้วครับโตโร่ เหลือโลกิครับ รอดไปได้นะครับ เมื่อกี้แม่งทะเลทะล่ายิง skill ไม่โดนขอโทษด้วย
Ready for round two.
เอ่อการที่ เราตายเนี่ยไม่ได้หมายความว่า energy เพิ่ม energy จะเพิ่มก็ต่อเมื่อเราวิ่งนะครับ พอเราวิ่งเร็วๆเนี่ย energy มันกลับมาเต็มนะฮะ ไม่มีใครเอามังกรจริงๆ
Just bob and weave.
กูก็เอาไม่ไหวเหมือนกันนะครับ เอานี่ก่อนก็ได้ครับรอครับระหว่างที่รอเพื่อน ระหว่างที่รอเขา หวดเข้าไปลูก
Welcome to the ring.
Welcome to the ring นี่ฮะ กระดงกระดึบ ยิงเข้าไปยิงแล้ว footwork ถอยโอเคต้องฝึกให้คล่อง ถอย เอาโลกิเดี๋ยวว่าโลกิอ่ะ ยืนคนเดียวอย่างนั้นน่ะ
Knock 'em down.
นี่ครับหวดครับ ข้างบนน่าจะมีการ gank กันเกิดขึ้นครับส่วนข้างล่างก็ยังเงาเงาเงียบๆตรงกลางก็ยังไม่มีอะไร พวกมันหายไปจาก map หมดเลยนะครับอ้าวโอเคเตียวอยู่ตรงกลางนะครับ footwork footwork มาแล้ว
Step up your game.
ใครยิงกูวะศาสตร์ อัดพลังเวทเข้าไปเน้นยิงแรงครับ เอาแล้วครับเข้าไปแล้วครับเข็นกลับ ยิงตามตูดหวดไม่สนครับ ยิงตามอีกลูกต้องได้ ออกไปไม่ทันครับ <laughs> ฆ่าเขาแล้วกูก็ตายด้วยคือ ยังงงๆ step การต่อยแล้วพุ่งๆอยู่นะครับเพราะฉะนั้น ก็เลยแถเข้าป้อมเขานะครับยังไม่ get เท่าไหร่ ไม่เป็นไรฮะถือว่าแลกกันไป เป็นการแลกแบบถือว่าทดสอบฮีโร่ แต่ต่อยไล่มันมากครับตัวนี้คือแบบออก combo เป็นชุดๆเลยฮะ เอา มังกรกันหน่อยไหมอ่ะพวกมึง เอาหน่อยเร็ว ขอกำลังสนับสนุน
Just bob and weave.
เร็ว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 พวกเราช่วยกันหน่อยเร็ว เร็วพวกเราช่วยกันเร็ว คนละไม้คนละมือครับมังกรอยู่ไม่ไกลครับได้ครับแค่นั้นแหละ ได้มาแล้วข้างบนแก๊งกันแล้ว
It's all about footwork.
ข้างล่างยังไงครับ ข้างล่างยังไงไม่รู้รู้แต่ว่าด้วงเดี๋ยวมึงเจอกู นี่แน่ ได้ป้อมบนจนได้ครับแหมใช้เวลานานเหลือเกิน ต่อยลอยครับ ด้วงหนีไปแล้วครับ อืม <coughs> มีการแก๊งเหรอครับ มีการแก๊งต่อยลอยยกต่อยต่อยซ้ำตาม แวบหนีครับต่อยเพิ่มเข้าอีกเรียบร้อยครับดวงยังอยู่ดวงยังดูดวงหนีไปแล้วกูโดนแล้วครับกูโดนล็อกครับช่วยด้วยครับเพื่อนๆครับ ต่อยหนีไม่ได้ครับหนีไม่ได้ ยิงตามเข้าไปครับไม่โดนอือหือ เล่นนักมวยแล้วแม่งของขึ้นสัสๆ <laughs> ต่อยเข้าไปก่อนครับ ดอยอยู่รอบนอกแป๊บ ดอยอยู่รอบนอกแป๊บโดนครับมึง กูไม่แคร์เอามึงต่อยมากูต่อยกลับ ขอไปเอาเลือดแป๊บ แสดเล่นแรงก็มึง เอาเลือดหลังป้อมก่อนอย่าแย่งกูนะ โอเคครับ ได้ครับได้ อยากได้เลือดจุงกระเบย ต่อยคลิปรอไปก่อนครับ cooldown ตัวนี้ก็ถือว่าไม่ช้ามากนะครับประมาณ สี่ห้า วิ เดี๋ยวพอ level up สูงขึ้นก็น่าจะเร็วขึ้น Energy กูหมดว่ะเพื่อน กลับมาก่อนเร็ว สู้เขาลูกโอ้ยโดนโดนเดี๋ยวเดี๋ยวมึงเดี๋ยวมึง ล่อมันกลับมาหน่อยเพื่อน เอามาหน่อยเพื่อนเร็วช่วยกูหน่อยกูจะตายแล้วต่อยมันเออ กูนี่ก็ไม่มีเลือดนะก็ยังห้าวไม่ยอมกลับบ้านครับไม่แคร์ด้วยครับ ต่อยไฟเข้าไปไม่โดนอีกศาสตร์
Just bob and weave.
เอาป้อมกันเร็วเอาป้อมกันเร็วพวกเรา ต่อยไฟเข้าไปครับ ต่อยแล้วหนีครับ เอากูสิมา ต่อยแล้วหนีครับมาแล้วครับหมัดสโลครับได้คาถาน้ำแข็งมาแล้ว ระหว่างนี้ผมก็ยังไม่มีเลือดนะฮะ ผมคงไม่มีเลือดกันต่อไปอื้อ ต่อยคีบก่อนก็ได้อื้อ หลบได้ด้วยหลบธนูได้ครับ ไม่แคร์ เดี๋ยวมาว่ะเอาชัวร์ครับไปเอาเลือดก่อน จะได้มายืนยาวๆนะฮะฝั่งนู้นบอกว่าแม่งกดยอมแพ้แล้วศาสตร์ ขอโทษจริงๆเรา ไม่รู้
Knock 'em down.
เกี่ยวกับเรื่องนั้นเนี่ย ยอนบอกเซ็งเลยครับ ผมจะปลอบใจเขายังไงดีฮะเราต้องบอกว่าสู้ๆนี่ทำเป็นใจดีครับมีน้ำใจ
Step up the game.
มีน้ำใจอย่างนี้ อืมมีน้ำใจอย่างนี้มีน้ำใจอย่างนี้ กูรีบตามเลยเพื่อนกูเข้าแล้วบวกกันแล้วครับมึงบวกกันข้างหน้ากูไปข้างหลังครับ ไม่รู้ทำไมเวลาเธอไปร่างกายไม่มีเรี่ยวแรง โอ้ยไอ้เหี้ยอือ ยิงไม่โดนครับ โดนยิงฟรีอยู่ข้างหลังกูนี่ ปัญหาของตัวนี้คือ Energy ครับ การที่เราตายไม่ได้แปลว่า Energy เราจะเพิ่มกลับมาเต็มนะครับแล้วเมื่อกี้ใช้อันติไม่ได้เพราะว่า หลักๆเลยเราต้องพยายามยิงให้โดนก่อนฮะบวกแม่งเลย carry มึง damage เยอะกว่าอยู่แล้ว ย้อนบอกอี mage มึงเดินมาให้ค่าอย่างเดียวเลย mage คือเตี่ยวนะครับแจกไปหกแล้วนะครับดูจาก กอตอนนี้ ผมกลับมาแล้วครับถ้ากูยืนในวงนี่ Energy กูกูกลับปะไม่นะครับต้องวิ่งเท่านั้นนะครับ โอเคแปลว่าตัวผมต้องเคลื่อนที่ตลอดเวลาผมเข้าใจละผมพลาดเองไปติด step ของ mage ที่ยืนนิ่งๆมานะครับ ไม่ได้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  เอาเลยเอาเลย
Welcome to the ring.
เอาเลย เอาเลยมึงเข้ากูเข้าด้วยเอาเลย เอาเลย วิ่งวิ่งลูกวิ่งวิ่งให้ไฟติดเท้าเออ energy จะได้มา ต่อยครับ ต่อยครับ mage เดินมาให้ฆ่าเหรอคะ
We.
ทำไมเดินไม่ให้ฆ่าล่ะคะทำไมเดินไม่ให้ฆ่าครับเข้าไปแล้วครับกูเข้าแล้วกูออกไม่ได้ครับไอ้เหี้ยเอ้ย ติดลมบนจริงๆว่ะ เฮ้ยแต่แม่งแรงนะ damage มันแรงมากครับไอ้นักมวยตัวเนี้ยเพียงแต่ว่าต้องรู้จัก control ร่างกายให้ดีจริงๆไม่งั้นแม่งพุ่งทะลวงเข้าไปเจ็บอะแล้วเมื่อกี้กูไม่ได้ kill ด้วยเหรอทั้งๆที่กูเป็นคนยิงเนี่ยนะ โอ้มีคนแย่งผม last ไปนะครับไม่เป็นไร ผมไม่แคร์เรื่อง last นะครับใครได้แต้ม kill ก็ช่างมันแต่ขอให้ทีมชนะนะครับเย้แต่จะมีบางคนแม่งชอบด่าผมว่าไป last เขา
Ready for round two.
มึงจะแคร์อะไรนักหนาวะ กูเล่น mage กูก็ยิงจากข้างหลังอันนี้บ่นบ่นคนเดียวนะครับ ธรรมดาว่าลง skill ข้างหลังมันไปโดนจังหวะที่แม่งตายพอดีก็ ช่วยไม่ได้ครับ ผมไม่ปล่อยให้เพื่อนผมตายหรอกผมก็ต้องลง skill ที่ผมมีทั้งหมดไปก่อนนะครับ มาแล้วว่ะ
Knock 'em down.
มาแล้วว่ะเพื่อนไปไหนเราไปด้วยกับเพื่อน เพื่อนเราไปเอามังกรให้แล้วกันนะเพื่อน วูชเข้าไปครับ Energy มา ต่อยเข้าไปครับ ต่อยเข้าไปครับ
Step up your game.
โอเค วิ่งเอา footwork ก่อน แทงอยู่ตรงกลางนะครับเดี๋ยวขอเก็บ Energy แป๊บ วิ่งไปเรื่อยๆ ดูเหมือนพวกมันจะไม่ออกจากบ้านแล้วนะฝั่งนู้น
Footwork.
อืม ด้วงครับ ด้วงครับ พี่ด้วงครับ อืม กลับไปต่อยคลิปต่อ เมดหญิงท้าตัวตัวมีใครเอาปะครับ ทำพรื้อ อยู่เป็นตัวตัวมึงทำไมเล่นทีมอยู่ เข็นว่ะ เข็นออกว่ะ ไม่เข้าว่ะ โทษทีนะ เราไม่ว่างเข้ากับนายหรอก <laughs> มันท้ากันเองครับ กูท้ามึง อ๋อ ไม่เกี่ยวกับพวกเรานะ คนละฝั่งกันนะครับ เราท้าตีกันเองครับ ยอนลาวเอาแล้วมา ไปพาดพิงถึงประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยครับ กูไม่สนหรอกครับ ตอนนี้กูเข้าบ้านมึงแล้วครับ <laughs> ความซวยอย่างหนึ่งของการมีทีมที่ทะเลาะกันนี่คือเรื่องแบบนี้นะฮะ คือ แทนที่จะช่วยกันสู้เนี่ย มันกลายเป็นว่า ไปเสียแรงทะเลาะกันนะครับ ยอนลาวเหรอ กูหลบได้ กูหลบได้ก่อน กูไม่ให้มึงฆ่ากูด้วย กูพอแล้ว ตายพอแล้ว เรียบร้อยครับ จบเกม สาเหตุที่ชนะได้เนี่ยหนึ่งคือฝั่งนู้นทะเลาะกันนะครับ สาเหตุหลักเลย สองก็คือฝั่งเราเล่นดีนะครับ แน่นัดถานัดถา มาดูสถิติครั้งแรกของไอ้หมัดมวยตัวนี้กัน ได้ หกจุดหก นะครับ ก็ เกือบจะแย่ที่สุดในทีม แต่ก็ทั้งทีมไม่มีใครแย่มากขนาดนั้นนะครับ ห้า อัพหมด แล้วก็ฆ่าไปสี่ ตายไปสี่ support ไปหก ถือว่าไม่เลวนะครับสำหรับครั้งแรกนะครับ โดยรวมผมประทับใจความแรงของมัน แล้วก็ความเร็วในการแบบเข้าทำ combo มันเป็นชุดมากนะครับ แต่คงต้องฝึกฝนให้มันโหดเรื่อง step การเข้าออกอะไรให้มากกว่านี้หน่อยนะฮะ ยังไงเดี๋ยวโอกาสหน้าครับ หลังจากผมไปขัดเกลาฝีมือมาแล้ว ผมจะมาโชว์แบบ step เทพๆให้ดูบ้างแล้วกันนะครับ วันนี้ขอบคุณที่ติดตามครับ กดไปแล้ว เจ็ดร้อย ต้องใช้ให้คุ้มนะครับ ลาแล้วครับ สวัสดีครับ
ฟ้าช่วยส่งใครให้มารัก ให้เขาเข้ามาเปลี่ยนแปลงทุกอย่างที่มีให้สดใส อยากขอแค่สักคนได้ไหม ก็มันเหงาเกินไป หัวใจอยู่